หลังจากที่คุณน้าหมกมุ่นกับเรื่องไข่มาตั้ง <laughs> นานเลยค่ะ และในที่สุดก็ได้ ไข่จนพอใจแล้วค่ะ แต่ก็ยังจะพยายามลงเก็บมาเรื่อยๆแหละ แต่ก็หาเวลามาทำ7ดาว ตัวที่เราได้มาแต่ยังไม่ได้ทำค่ะสำหรับตัวนี้ก็เป็น ชื่ออะไรนะคะ มิเทโอดัสค่ะ ใช่ เป็น7ดาวที่เป็นตัวเก่าแล้วค่ะ แต่คุณน้าเพิ่งได้เมื่อ อัปเดตก่อนหน้านี้ค่ะ ก็ สำหรับวันนี้คุณน้าก็มากับแฟนค่ะ ก็มากัน2คนนี่แหละ ก็คือ ลองมาลงดูแล้วค่ะ ก็คือรอบแรกอ่ะ ก็มาดูว่ามอนมันวิ่งยังไงมันวิ่งมากี่ทางอะไรอย่างนี้ค่ะ ก็คือรอบ2ก็เลยลองลงดู คุณน้าช่วงนี้กำลัง หัดโคลนไอเซนอยู่ค่ะ คือคุณน้าเพิ่งหัดเมื่อวานนี้เองค่ะ ก็เพิ่งรู้สึกว่ามันโคลนง่ายนะ เพราะว่าน้าเป็นคนที่แบบ ชอบ ปั๊มตังอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยง่ายเลยค่ะ ก็พอลองโคลนแล้วก็รู้สึกว่ามันโคลนง่ายมากเลยนะ สำหรับ วิธีลงคุณน้า <laughs> จะสอนดีไหมคะ แต่ว่ามันต้องลง2คนนะ เพราะว่าถ้าลงคนเดียวมันก็ได้แหละ แต่ว่าก็มันจะช้าค่ะ คือคุณน้าให้แฟนคุณน้าต้นให้ค่ะ ให้นางต้นให้ถึงเว็บ5ค่ะ เพราะว่าเว็บ6เนี่ยนะจะช่วยด้วยการวางเอเลนเยเกอร์ค่ะ เพราะว่า เอเลนน่ะมันอัพไม่เท่าไหร่มันก็ตีเป็น full ได้แล้วค่ะ ก็เลย ให้นางยื้อจนถึง wave ที่5ค่ะ เพราะว่า wave 6นะก็วางเอเลนแล้วก็ รออัพให้มันตันค่ะ แค่นั้นเอง แค่นั้นก็สบายแล้วค่ะ จากนั้นก็ให้นางไปฟาร์มตังเลยค่ะ ให้นางฟาร์มตังแล้วก็ wave 8 wave 9ก็ให้นาง clone คูลเลอร์ให้สักตัวแค่นี้ค่ะ แค่นี้เลย ก็สำหรับคุณน้าก็หลังจากที่ อัพเอเลนตันแล้วคุณน้าก็มาฟาร์มตังต่อค่ะ ก็มาฟาร์ม speed ไอกับน้องหมึกค่ะ คือวิธีฟาร์มก็เหมือนกับลงอินเลยค่ะ เหมือนลงอินเลย ฟาร์มยังไงให้มันแบบได้เยอะๆก็ อัพ speed ก่อนค่ะ พอตังที่เหลือจาก speed ก็ไปไอ พอไปไอแล้วมันเหลือก็ไปลงที่หมึกค่ะ ใช่ คือเราอัพแบบนี้วนไปเรื่อยๆ ตัวที่สำคัญแล้วก็ออฟก็สำคัญเหมือนกันนะคะสำหรับออฟลดราคา 15% ก็ ใส่ให้สปีดแล้วก็แหละค่ะ แล้วก็ออฟลุงใส่ให้ไอจังค่ะ แล้วก็ปลาหมึกใส่ออฟลดราคา 100 ค่ะ แล้วก็ไอเซนคุณน้าใส่เป็นออฟระยะ 40 นะคะ เพราะว่ามันจะได้แบบ ถึงบอส ไม่คือวงมันจะได้แบบไปถึงบอสเร็วค่ะ มันจะได้กดเร็วๆอะไรเงี้ยค่ะ คุณน้าก็เลือกที่แบบ คือปกติทุกคนก็คงใส่เป็นให้แบบไอเซนพวกออฟลุงอะแต่ว่า สำหรับใครที่ปั๊มตังเก่งๆก็ใส่เป็นออฟระยะ 40 นั่นแหละค่ะ เพราะว่ามันจะได้แบบถึงบอสเร็วๆไปวางตรงที่แบบใกล้ๆบอสออกนะคะเพราะว่า เว็บนี้มีบอส3ตัวค่ะมีบอส3ตัว แต่ว่าคืออารมณ์มันเหมือนออกมาแค่2ทางนั่นแหละค่ะแต่ว่า คือให้บอสถึงวงแค่2ตัวมันก็ตายแล้วค่ะแค่นั้นก็ตายแล้ว สำหรับการ slow ใช่ไหมคะคือไม่ต้อง slow นะครับไม่ต้อง slow สำหรับเว็บนี้ก็คือ แค่มีเอเลนมาเคลียร์มอนใช่ไหมคะตัวต้นก็ใช้แค่มิคาสะตัวเดียวก็พอแล้วครับ ที่คุณน้าเอาคาตามาก็คือเอามาก็ไม่ได้วางด้วยนะครับเพราะว่า คุณน้าจัดเซตนี้มาอยู่แล้วครับเวลาแบบไปลง บางทีมันอาจจะกันพลาดเนี่ยคุณน้าก็เลยเอาติดมาด้วยแค่นั้นแต่ว่าไม่ได้ใช้ครับไม่ได้ใช้ไม่ต้องเอามานะ slow อ่ะ ก็เอามาแค่ เอเลนแล้วก็มิคาสะแล้วก็ไอเซนแล้วก็ตัวปลาหมึกแล้วก็ไอจัง speed แค่นี้ก็พอแล้วแค่นี้ก็พอแล้ว แค่นี้ก็คือโซโล่ได้สบายเลยแต่ว่าคนเดียวก็อาจจะใช้เวลาหน่อยนะสำหรับใครที่แบบ ไม่มีเพื่อนจริงๆไม่มีใครจริงๆก็ หาคนในเซิร์ฟลงได้ค่ะสำหรับใครที่ไม่มีเพื่อนหรือไม่ก็กลุ่มดีสนะก็มีให้เข้าอยู่สำหรับใครที่แบบ อยากทำตัวนู้นตัวนี้ก็เข้ามาลองคุยกันได้ค่ะแล้วก็ เข้ามาคุยกันเลยสำหรับใครที่แบบเข้ามาแนะนำตัวแล้วก็คุยกันเพราะว่าอยากให้อยู่กันเป็นมิตรแล้วก็สำหรับใครที่แบบชอบหาเรื่องหรือว่าแบบ นิสัยไม่ดีหรือแบบ พูดจาไม่เกียรติแล้วก็ด่าคนไปทั่วอะไรอย่างนี้นะก็จะขอแบนนะเพราะว่า คุณน้า คือครั้งแรกอ่ะคุณน้าก็จะเตือนนะแต่ถ้าเกิดแบบยังทำตัวแบบนั้นอยู่คุณน้าขอแบนนะเพราะว่า มันไม่น่ารักค่ะสำหรับคุณน้านะมันก็มีอยู่คนหนึ่งที่คุณน้าเตือนไปแล้วแต่เขายังไม่รู้สึกตัวแต่ถ้าเขายังทำตัวแบบนี้คุณน้าก็จะแบนเขานะ ก็คงรู้แหละว่าเป็นใคร นอกจากคนนั้นก็ทุกคนก็น่ารักหมดเลยครับก็ขอบคุณทุกคนที่อยู่ด้วยกันแล้วคือ ถึงน้าไม่อยู่เขาก็คุยกันค่ะก็เล่นเกมนู่นนี่นั่นช่วยกันทำตัวนู่นนี่นั่นก็ ค่ะก็ ช่วงนี้คุณน้าก็จะ นานๆทีเข้าไปค่ะก็แต่ว่าก็จะเข้าไปทักเข้าไปอวดอะไรอยู่บ่อยๆอยู่ค่ะแต่ว่าเข้าไปคุยก็อาจจะแบบอาทิตย์หนึ่งมีครั้งสองครั้งอะไรเงี้ยเพราะว่า คือ ถ้าว่างคุณอาก็จะเข้าไปค่ะแต่ถ้าไม่ว่างก็คือแบบ น้าลงไข่หรือว่าทำนู่นทำนี่อยู่คุณน้าก็เลยส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยได้ลงเพราะว่าลงไข่น้องเขาก็ งอมกันค่ะเพราะว่าลงไข่มันงอมจริงๆคุณน้าก็เลยแบบส่วนใหญ่จะหนีไปลงแบบคนเดียวซะมากกว่าค่ะเพราะว่ามันงอมจริงๆน้องๆเขาไม่ค่อย ลงด้วยนานอะไรขนาดนะครับเพราะว่าไข่แต่ละฟองกว่าจะได้มาก็ลงเป็นชั่วโมงค่ะกว่าจะได้มาไข่ฟองหนึ่ง คุณน้าก็ลงต่อยาวๆเลยค่ะสำหรับเมลีโอดัสคุณน้าก็ลงกับแฟนกัน2คนนี่แหละเพราะว่า มันลงง่ายค่ะเป็นเพราะว่า มันลงง่ายจริงๆค่ะเพราะว่าเป็นเพราะคุณน้าโคนไอเซนเป็นละมั้งคะเพราะว่าตาแรกมันก็แหลกนะมันหน่วงมากๆเลยพอตา2ตา3มามันก็สบายแล้วเพราะว่า รู้ทริคแล้วค่ะก็คือ การแหลกก็คือ เอเลนของเราเนี่ยแหละค่ะก็คือแบบเคลียร์มอนได้ดีมากๆเลย ก็ลงยาวเลยค่ะก็ วัตถุดิบก็คือใช้11อันค่ะก็คือใช้แค่ จากเลทเนี่ยแหละค่ะก็ใช้แค่11อันก็ครบแล้วค่ะก็ลงต่อให้ ครบ11เลยค่ะก็ไม่ได้ยากเลยก็รอโคนไอเซนอย่างเดียวค่ะคุณแอร์ก็ ตัดมาให้ดูแค่ตอนโคนไอเซนเพราะว่า วิธีลงคุณแอร์ก็ ไม่รู้จะสอนยังไงอะแต่ว่าบอกเป็นแนวทางได้ค่ะก็ โคนไอเซนหัดโคนไอเซนให้เป็นแล้วก็ เอามิคาสะมาต้นค่ะแล้วก็เอาเอเลนหรือไม่ก็น้องดาบนะคะน้องดาบเป็น Star Pass ตอนนี้ Star Pass ออกไปแล้วค่ะตอนนี้เป็น Star Pass ใหม่แล้วนะสำหรับใครที่มีก็เอามาลงสำหรับใครที่ยังไม่มีก็เขาคุณอาก็ไม่รู้ว่าจะเอาตัวไหนมาแทนได้ ก็ลองหามาพลิกแพลงทำ เอามาลงดูค่ะแต่ทุกคนก็ คงมีแหละแต่ถ้าไม่ใช่เป็นผู้เล่นใหม่นะคะเพราะว่าน้องดาบหรือว่าเอเลนอะไรเงี้ยก็เพิ่งไป เมื่อวานเองมั้งเพิ่งอัปเดตไปเมื่อวานหรือเปล่าถ้าคุณอาจจะไม่ผิดนะเพราะว่าเกมเพิ่งอัปเดตไปเอง ลงไปก็จะหลับไปค่ะสำหรับเลทนี้ก็คือ มันไม่ได้ยากค่ะแต่ว่ามันงอมมันต้องลงแบบ <laughs> คือมันลงได้ ตาละอันนะคะก็คือมันไม่มีโอกาส drop สองเหมือนพวกเบหรือว่าพ่อเบหรือไม่ก็พวกวัตถุดิบของ โกฮังอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ <laughs> อยากให้มันเป็นแบบนั้นมากกว่าค่ะเพราะว่ามันแบบมันงอมจริงๆกว่าจะคือมันอาจจะเร็วนะแต่ว่าแบบมันซ้ำซากนะคะแต่ว่าคือ ทำไงได้ <laughs> เพื่อ7 ดาวค่ะก็ลงไปก็คือ ตอนลงก็คือตอนแรกก็นับแหละพอหลังๆมาก็ลืมค่ะเพราะว่า คือมันพลาดบ่อยค่ะเพราะว่าบ้านมันแตกบ่อยอะไรเงี้ยเพราะว่า ปั๊มตังพลาดนิดๆหน่อยๆก็คือแฟน เพราะว่าแฟนนะเขา ยังเล่นไม่ค่อยเป็นค่ะเพราะว่านายยังปั๊มตังไม่ค่อยเป็นแล้วก็ชอบใส่ออฟมั่วอะไรเงี้ยครับ ก็เลย พลาดอยู่บ่อยๆแต่ก็ไม่เป็นไรค่ะก็ ช่วงนี้ก็จะได้เล่นกับ แฟนบ่อยด้วยนะก็เลยคอยสอนเทคนิคแล้วก็บอกว่าคือต้องทำนี่นะต้องใส่อันนี้แล้วก็ต้องอัพอย่างนี้ นางก็ ค่อยๆจะเรียนรู้ไปเรื่อยๆค่ะเพราะว่า ตอนนี้นางก็ มีตัวยังไม่ได้ครบเลยค่ะก็เพิ่งได้คูลเลอร์ไปเพราะว่านางก็ไปนั่งทำให้นางแล้วก็ มีทันจิโร่ก็ยังไม่ได้ทำก็ขาดอยู่ประมาณ7-8โทเค็นนี่แหละแต่ว่าทันจิโร่ตอนนี้มันไม่ได้ดีเท่าไหร่ค่ะก็ ค่อยๆทำตัวหลักๆก็จะแบบ ตัวใหม่ๆอะไรนี้คุณนะก็จะคอยพยายามทำเพราะว่า นางไม่ค่อยคือไม่มีเพชรเลยซะมากกว่าเพราะว่า quest damage นาง bug ค่ะเพราะว่า ช่วงแรกๆที่เล่นอ่ะคือนางกดรับนั่นแหละเพราะว่านาก็ประสบปัญหานี้เหมือนกันค่ะช่วงที่นาเล่นแรกๆอ่ะเพราะว่านาก็ไปรับ quest damage แล้วก็ มันก็เลย ลำบากตรงที่ว่าเพชรเนี่ยแหละคือสำหรับใครที่เพิ่งเล่นตอนนี้นะคะยังไงก็ <laughs> ระวังกับ quest damage bug เลยนะแนะนำให้เก็บสักแสนกว่าค่อยรับนะค่อยรับทีเดียวอย่าไปรับตอนนี้แบบไอ้2-3 หมื่นแล้วไปรับอะไรเงี้ยคือมันไม่คุ้มนะ เพราะว่าคือยังไงก็ไม่พอใช้ค่ะ2-3 หมื่นแนะนำให้เก็บเป็นแสนแล้วค่อยรับนะ แล้วก็ช่วงที่นาเก็บไข่นางก็มาช่วยนี่แหละที่ว่าไข่นาเยอะแล้วก็ที่ว่ามีไข่90ก็เป็นเพราะนางเลยค่ะเพราะว่า น้าไม่เคยเปิดได้ไข่90เลยค่ะตั้งแต่ลงมาตั้งแต่ไข่อีเวนต์เปิดยันตอนนี้ก็ อีเวนต์น่าจะลงได้อีกอาทิตย์หนึ่งแล้วมั้งคะคุณน้าก็ยังไม่ได้ไข่90เลยคุณน้ายังเปิดไม่ได้เลยก็ มีแค่แฟนคุณน้าคนเดียวค่ะที่ว่าเปิดได้ไข่90อ่ะ นางเปิดได้ประมาณ3ฟองได้มั้ง คุณน้าส่วนใหญ่เปิดจะ ได้แค่ไข่70-80ค่ะได้แค่ไข่แบบ70-80อะไรเงี้ยแล้วก็ไข่พวกแบบไข่10 20 30 40 50อะไรเงี้ย60อะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ ไข่ร้อยคุณน้าก็เก็บค่ะส่วนใหญ่นางก็จะเก็บเป็นพวกแบบ ไข่แบบที่มันออกยากๆให้ได้ค่ะบอก คือ นางค่อนข้างจะมีดวงกับการเปิดไข่แต่ว่าคุณน้าไม่มีเลยค่ะคุณน้าเปิดไม่ได้ และในที่สุดก็ครบสักทีค่ะแถมคือ ลงมาเกินกันด้วยค่ะลงมาเกินตั้ง2รอบเนี่ยก็คือได้มา13โทเค็นค่ะคือมันใช้แค่11แต่คือ น่าจะนับกันผิดนั่นแหละค่ะก็คือ <laughs> ตอนแรกอ่ะก็นับแล้วพอหลังๆมาพอมันพลาดบ่อยๆแล้วคือไม่ได้นับค่ะแล้วก็จำไม่ได้กันทั้งคู่เลย ตอนนี้ค่ะก็มีเรียวดัส7ดาวของเรา
Wow.
เป็นตัวที่แบบ น้าไม่ค่อยได้ดูอนิเมะเรื่องนี้ค่ะก็คือดูน้อยมากๆเลยคุณน้าก็เลย ไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่เพราะว่าดูน้อยมากๆค่ะมันดูน้อยจริงๆแล้วคุณน้าก็ รู้สึกมันไม่ค่อยเมนตัวนี้เท่าไหร่อะแต่ว่า คือพอทำมาแล้วใช่ไหมคะ แล้วคือมันค่อนข้างสวยนะคะ แล้วแบบมันดูแบบไม่รกเหมือนทันจิโร่นะ มันอาจจะรกหน่อยนะ แต่ว่าก็ไม่ได้รกเท่าทันจิโร่ค่ะ แล้วมันดูแบบ คือมันดูแบบมันเข้าค่ะ แล้วมันดูแบบน่ารักกว่าที่คิดไว้ซะอีกค่ะนะแล้วก็ blessing ที่แบบ คุณน้าไปเห็นคนอื่นเขาใส่แบบกับอะไรบ้างก็ไม่รู้อะแต่มันดูรกค่ะ อันที่จริงคือมันไม่ได้รกเลยนะ เห็นไหมเขาบอก